ไหว้ ในงานแต่งงานฮะ
ครับผม
อืม
ผ้าไหว้
เขาไม่ได้ทอผ้านุ่งเหรอคะเวลาไหว้เวลาไหว้
ก็เนี่ยคือคือผู้หญิงทอ
ผ้าไหว้จะต้องทอถ้าจะเป็นทอให้พ่อผัวกับป้าผ้านุ่งหนึ่งผืนผ้าขาวม้าหนึ่งผืน
ผ้านุ่ง อ่า
แล้วก็ไหนก็จะมาเย็บเสือเย็บหมอนอีกเรา
อ๋อ
เอาเขาเลยปีนึงอ่ะ
อ๋อ
ปีนึงเตรียมตัวแต่งงาน
เออ
เตรียมตัว
เนี่ยนะ
นั่นแหละ
แต่งงานเตรียมตัวเตรียมผ้าไหว้พ่อแม่
แล้วก็ไม่ใช่แต่ เฉพาะแต่พ่อแม่ฝ่ายชายนะญาติญาติทางฝ่ายชายอีก
รับไหว้
เออ
อืม
แล้วตอนนี้พ่อแม่ญาติญาติทางฝ่ายชายเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาของเขาเฉยๆก็ต้องให้เงินไว้เป็นทุนสำรองในการออกออกออก
เอาเรือน
ออกเรือน
อืม
อืมเขาไหว้ไหมมาเราก็ต้องให้ทุนเขามาก
ให้ไป อ่า
อย่างเดี๋ยวนี้เขาไหว้ไหม เราก็ต้องให้อย่างน้อยก็สองพันสามพัน
อ่า
เออ
อ่า
ถ้าเป็นฝ้าย เขาเขาเขาเอาผ้าฝ้ายมาไหว้เราเราก็ให้สักสี่ห้าร้อยอืมพอเขาไม่ขาดทุนกัน
อ่าฮะ
อืม
คือสมน้ำสมเนื้อนะฮะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่า ถ้ามือดีก็ให้เยอะหน่อยอ่ะ
อย่าง อย่างเงี้ยผ้านุ่งเนี่ยทอนานเท่าไหร่ครับ เวลาในการทอ
อ่าผ้าไหม ถ้าถ้าถ้าถามวิธีการทอทอเนี่ยมันไม่นานหรอกฮะ
อืม
แต่มันหลายขั้นตอนเนาะ
อืม
กว่าจะเลี้ยงหม่อน
อ่า
กว่าจะเลี้ยงไหม
อืม
อ่า
กว่าจะสาวกว่า
ย้อมเยิ้ม
อืม
จะมาฟอกกว่าจะมาย้อม
ครับ
กว่าจะมาทำเส้นยืนกว่าจะมาตีเกลียว
อืม
อ่า
อืม
รวมๆแล้วหนึ่งผืนก็ใช้เวลาหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือนไม่ได้สองเดือน
อืม
เลี้ยงไหมก็หนึ่งเดือนแล้ว
ครับ
อ่าเรื่องไหมเลี้ยงไหมนี่หนึ่งเดือนมาเป็นกันเป็นขั้นตอนหนึ่งเดือนสองเดือน
อืม
ผ้าไหมหนึ่งผืนรวมสองเดือน
ไม่เพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็พอดีอ่ะพอดีไหว้อ่ะ
นะฮะ
พอดีผ้าไหว้พอดีไม่มีเวลาเหลือที่จะมากกว่านั้นหรอก
ก็กลับแล้วครับผม